ทุกวันอาทิตย์ครับ
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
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 บ่ายสอง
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 ตีสอง
บ่ายสอง
ตีสอง
บ่ายสองนะครับ
ทุกวันอาทิตย์บ่ายสอง
ทุกวัน
อาทิตย์
บ่ายสอง
อย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืม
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 อย่าลืม
อย่าลืม
เปิดยาตีม
ทีวี
เปิดยาเต็มทีวี
เปิดยาตีมทีวี เปิดยาตีมทีวี
เปิดยาเต็มทีวี
เปิดยาเต็มทีวี
เปิดยาตีมทีวี
เปิดยาเต็มทีวี
เปิดยาเต็มทีวีนะครับ
พบกับพวกเรา
พบกับพวกเราพบกับพวกเรา
พบกับพวกเรา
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 พบกับ
พวกเรา
พบกับพวกเราพบกับพวกเรา
ThamTV ThamTV ThamTV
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 ThamTV ทีวีที่เด็กทีวีที่เด็ก
ทีวีที่เด็กทีวีที่เด็ก
ทีวีที่เด็ก
ทีวีที่เด็ก
ทีวีที่เด็กได้ทำ
ได้ทำ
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 ทีวีที่เด็กได้ทำ
ทีวีที่เด็กได้ทำ
ทำ
ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองอย่าลืมอย่าลืมเปิดยะติมทีวีพบกับพวกเรา ThamTV ทีวีที่เด็กได้ทำ
لا إله إلا الله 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 لا إله
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่โรงแรมภูเก็ตเกสแลนด์แอนด์สปานะครับ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแถบหาดป่าตอง วันนี้นะครับมีงาน บันทึกความร่วมมือนะครับ กันระหว่าง เครือข่ายของการศึกษามุสลิมนะครับระหว่างประเทศไทยและประเทศสิงคโปร์เครือข่ายในประเทศไทยก็คือเครือข่าย โรงเรียนคุณภาพอัสลามนะครับ สำหรับประเทศสิงคโปร์ก็เป็นเครือข่ายโรงเรียนนะครับมัดราซะอัล อิสยานนะครับ จากประเทศสิงคโปร์ซึ่งวันนี้ จะมาทำบันทึกข้อตกลงกันนะครับระหว่างสองหน่วยงานนี้ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะครับสำหรับการศึกษาในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามของพวกเรานะครับก็จะมีปรากฏการณ์ที่ดีเกิดขึ้นวันนี้ ผม จะไปสัมภาษณ์นะครับประธานเครือข่ายของทั้งสองเครือข่ายนะครับ ถึง วัตถุประสงค์และก็ความคาดหวัง สิ่งที่จะเกิด ขึ้นต่างๆหลังจากการบันทึกข้อตกลงกันนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ตามผมมาได้เลยนะครับผม
ThamTV ทีวีที่เด็กได้ทำ
เรื่องที่หนึ่ง สนับสนุนโดยเครือข่ายการศึกษา บูรณาการอิสลามอันดามัน
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผม นั่งอยู่กับ ท่านท่านหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญกับวงการการศึกษามุสลิมมากนะครับ ท่านเป็นประธานเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลามนะครับผมท่านอาจารย์ดอกเตอร์อิบรอฮีมณรงค์รักษาเขตครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมอาจารย์ครับก่อนอื่นผมต้อง ขอสอบถามนิดนึงนะครับเกี่ยวกับว่า ความเป็นมานะครับของ
ครับ
เครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลามเนี่ยครับ
ครับจริงๆพูดถึงเครือข่ายสมาคมสมาพันธ์ก็จะมีอยู่มากมาย
ครับผม
นะครับแต่ว่าสมาคมอัสสลาม ที่เราจัดตั้งมาใช้คำว่าสมาคมตอนแรกนี้ก็เป็นแค่เครือข่าย
ครับผม อ๋อ
ที่มาที่ไปก็คือเราได้คุยกันวงเล็กๆว่า ถ้าเราจัดองค์กรที่มันใหญ่ มีโรงเรียนเป็นร้อยร้อยโรงเราก็คงจะดูแลไม่ทันและเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้โรงเรียนที่อยู่ในเครือข่ายนั้น มีคุณภาพ เราก็เลยอยากจะเริ่มเล็กๆทีนี้การพูดคุยเริ่มในกลุ่มเล็กๆเนี่ยเราก็ได้ตั้งเงื่อนไขเงื่อนไขของเราง่ายๆว่า เราจะเอาการศึกษาที่จะบอกกับสังคมว่าอิสลามคือศาสนาแห่งสันติภาพ
ครับ
โดยใช้การศึกษาเพราะฉะนั้นนั่นคือที่มาที่เราใช้ชื่อคำว่าอัสสลาม
อืม
ทีนี้ก็มีตอนแรกๆก็มีสามสิบหกโรงเรียนที่ที่เห็นกับเราว่างั้นเราเอาการศึกษา
ครับผม
มาเป็นเครื่องมือที่จะไปบอกทุกประชาคมโลกว่าอิสลามคือศาสนาแห่งสันติภาพ
ครับ
แล้วเราก็รวมตัวสามสิบหกโรง
ครับ
ขึ้นมาแล้วตั้งเป็นเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลามเพราะเราใช้คุณภาพเรากังวลว่าเราจะหลงทิศทางเพราะว่า
อืม
เราสามารถใช้การศึกษาเพื่อที่จะนำไปสู่สันติภาพได้แต่ว่าเราอย่าลืมว่าเราต้องพัฒนาโรงเรียนของเราให้มีคุณภาพงั้นเราใช้คำว่าเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลาม
ครับผม ครับผมทีนี้ภารกิจหลักของเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลามนะครับผม
คือเราเองตั้งเป้าว่า เราต้องสร้างโรงเรียนที่มีอยู่ให้มีคุณภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นภารกิจหลักของเราก็คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้โรงเรียนของเรามีคุณภาพแล้วก็เลยวางแผนว่าการการที่เราจะเดินไปข้างหน้าเพื่อสู่คุณภาพของโรงเรียนเราจะทำอย่างไรก็นำมาซึ่งโครงการมากมาย
ครับผม
และเราก็เอาโครงการเหล่านั้นแหละไปคุย กับองค์กรบางองค์กรว่าเราจะ ทำโครงการนี้ท่านเห็นด้วยไหมว่า โครงการนี้สามารถที่จะทำให้โรงเรียนของเรานั้น
อืม
บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็มีหลายองค์กรที่เขายื่นมือเพื่อที่จะมาสนับสนุนและก็หนึ่งในนั้นก็คือ มูลนิธิทีมาเสกที่เขาบอกว่าการที่เราเอาการศึกษาเป็นตัวนำเป็นสิ่งที่ถูกต้องเขาก็เลยยื่นมือเข้ามาและเราก็เห็นว่าในเมื่อ
อืม ครับ
ทางองค์กรนี้เขาจะให้การสนับสนุนโดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเราก็รับมาเพราะว่าเราพร้อมที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราสู่สู่โรงเรียนคุณภาพที่เราได้ตั้งไว้
ครับ
ครับ
ทีนี้ประเด็นว่าการทำ เอ็ม โอ ยู ในวันนี้นะครับ
ครับ
มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรกี่อย่างครับผม
คือเราเองได้มองหลายๆประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียและก็หลายๆประเทศแต่เนื่องจากว่าโรงเรียนคุณภาพอัสสลามเราจะมองเราจะดูทางภาคใต้จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นส่วนใหญ่แต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่อื่นไม่ได้รวมด้วย เราดูและเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในปัจจุบันโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามปัญหาที่หนักอกก็คือเราเรียนมากเรียนมากเป็นหน้าที่ของเราคือจะทำยังไงให้น้อยลงเพราะฉะนั้นเราเริ่มพูดเรื่องของการศึกษาบูรณาการเมื่อเราไปได้ดูโมเดลในหลายๆประเทศ
ใช่ อืม
ทีนี้บังเอิญว่าในประเทศไทยเนี่ยเราเป็นชนกลุ่มน้อย
ครับ
และมันก็สอดคล้องกับชนกลุ่มน้อยของมุสลิมที่อยู่ในสิงคโปร์
อ๋อ
และในขณะเดียวกันเอริชัดก็ใช้ใช้การศึกษาแบบบูรณาการ เราก็เลยลองดูศึกษาและในบริบทของเราดูเหมือนกับว่าโรงเรียนเอริชัดเนี่ย จะมีบริบทที่ใกล้เคียงกับโรงเรียนของเรามากนะครับแม้ว่าคนของเขาอาจจะอาจจะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยใกล้เคียงกับเราฉะนั้นโดยจุดนี้เนี่ยเราก็เลย จับมือกับมัดรอซะห์อัลอิรชาดเพื่อมาร่วมกันพัฒนา มาสร้างโมเดลให้กับโรงเรียนของเราได้ทุกคนจะได้ดูว่าโมเดลของเราควรเป็นอย่างไรและเราก็จะปฏิบัติตามและสุดท้ายก็นำไปสู่เป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้
ครับ
ครับ
และสุดท้ายนะครับคำถามสุดท้ายก็คือว่า
ครับ
ดูแล้วเครือข่ายอัสสลามเนี่ยนะครับก็เป็นเครือข่ายที่มี
ครับ
ความสำคัญต่อวงการศึกษาของประเทศไทยเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะเครือข่ายนี้แต่ว่าอนาคตเนี่ยนะครับเครือข่ายอัสสลามจะช่วยเหลือวงการมุสลิมของเราในเรื่องของการศึกษาในเรื่องอื่นๆอย่างไรบ้างครับผม
ครับ ครับ คือเราเราตั้งเป้าว่าเราต้องการพัฒนาโรงเรียนของเราให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วเราก็จะสร้างโรงเรียนโมเดลขึ้นมา
อื
ตั้งกับเป็นโรงเรียนต้นแบบ
ม ครับ
แล้วถ้าหากว่าเราสร้างโรงเรียนโรงเรียนต้นแบบได้สำเร็จ เราพัฒนาโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพได้สำเร็จ อันนั้นก็จะคือแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นเข้ามาดูเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ ไม่กี่โรงที่เราดูแลแต่ว่าจะกลายเป็นโมเดลของโรงเรียนทุกโรงที่อยู่ในในบ้านเรา เราไม่ได้ว่าเราจะต้องเป็นโมเดลเพียงแต่ว่าเราขอเป็นทางเลือกว่านี่คือโมเดลหนึ่งถ้าท่านคิดว่าสามารถที่จะเลือกและพัฒนาโรงเรียนของแต่ละโรงให้เป็นโรงเรียนมีคุณภาพได้นะนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะทำและมันก็จะมีประโยชน์ที่ที่แนวแนวกว้างนะครับเราทำเราจริงแต่นั่นคือเพื่อทุกคนเพื่อทุกโรงเรียนนะครับ
ครับผม อืมครับผม ครับ
ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์นะครับท่าน ดร.อิบรอฮีมณรงค์รักษาเขตนะครับก็เป็น เนี่ยมัดที่ดีแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่ดีที่ว่าเราได้มี นะครับสิ่งดีๆเข้ามาในสู่วงการการศึกษามุสลิม
ครับ
โดยเฉพาะโรงเรียนเอกชนอิสลามนะครับแล้วก็ทางเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอิสลามนะครับจะมา ช่วยนะครับในวงการศึกษามุสลิมของเราซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะตกต่ำในเรื่องการศึกษามากนะครับ ก็วันนี้ก็ต้อง ขอ เราทั้งสองท่านนะครับก็ต้องขอจบด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ทีวีที่เด็กได้ทำ
ช่วงที่สองเรียนสนุกกับครูทำ และสนับสนุนโดยโครงการพัฒนาเครือข่ายการศึกษา บูรณาการอิสลามส่งเสริมสุขภาวะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขณะนี้ผมอยู่กับ ทาง ทีมงานของเครือข่ายนะครับอัสสลามนะครับเครือข่ายการศึกษาคุณภาพของอัสสลามนะครับ จะขอสอบถามนะครับเกี่ยวกับคำถามนิดนึงนะครับคำถามแรกก็คือว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับโครงการโครงการนี้ที่เราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กันเนี่ยครับผม
لنعمل تجربة لتحسين عملية تعليم اللغة العربية في المدارس الإسلامية في سنغافورة وأيضا في مدارس تايلاند. نحن قمنا بهذه المش... بهذا المشروع ماذا استنادا إلى خبراتنا في تدريس اللغة العربية في مدرسة الإرشاد الإسلامي منذ سنوات عديدة. يعني علمنا الطلاب اللغة العربية منذ عمرهم الصغير، يعني منذ السابع من عمرهم علمناهم يعني طيلة سنوات حتى ستة سبعة ثمانية سنوات. بعد ذلك فقط مجموعة قليلة منهم يستطيعون أن يتكلموا بالعربية وبطلاقة وباستخدام العربية بالثقة. ولذلك قلنا في نف في أنفسنا على أن هذه هناك شيء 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 مفقود في تعليم اللغة العربية. وبعد ذلك يعني ناقشنا مع المجموعة من الأساتذة وعملنا مشروع لتنمية لتطوير منهج تعليم اللغة العربية، والحمد لله انتهينا المنهج. ولذلك يعني شاركنا هذه المشروعات للمدارس الإسلامية وأيضا في تايلاند. فهذا فرصة طيبة جدا لتوثيق علاقة بيننا والتعاون بيننا. طبعا هناك خبرات في تعليم اللغة العربية في تايلاند سيستفيدون، نحن سنستفيد في الإرشاد، وأيضا التايلاند سيستفيدون من خبراتنا إن شاء الله.
การ มีส่วนร่วมในการทำ สนธิสัญญาความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน ของสถาบันมุอัสสะฮ์อัสสลามและก็โรงเรียนของสิงคโปร์ส่วนผมเนี่ยในนามผู้ ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าหัวหน้าแผนกสอนภาษาอาหรับเนี่ย ก็ ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะให้ นักศึกษาหรือว่าลูกๆคนไทยเนี่ยที่ที่จะเป็นนักศึกษาในสถาบันอัสสลามเนี่ยจะได้มีการพูดภาษาอาหรับเหมือนกับนักศึกษาที่อยู่ในโรงเรียนอิรชาดที่สิงคโปร์นะครับก็เด็กๆที่ศึกษาอยู่ในโรงเรียนอิรชาดสิงคโปร์เนี่ยพวกเขาสามารถที่จะพูดภาษาอาหรับตั้งแต่ตอนอยู่ป สอง นะครับ แล้วก็เราเองก็มีความปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีมีความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาเรื่องการศึกษาของประเทศไทยในอนาคต
ครับ สำหรับคำถามต่อมานะครับ ในอนาคตนะครับที่เราได้วาดฝันกันเนี่ยนะครับว่าเราจะมีแนวทางอย่างไรที่จะได้ร่วมมือกันในการพัฒนา ประชาชาติอุมมะห์ของท่านนบี เพื่อให้การศึกษาของ อิสลามของเราเนี่ย ก้าวไกลไปอย่างไรบ้างนะครับ
فقد جهزنا الكتاب منذ السنة الماضية والحمد لله، وطبقنا الكتاب والمنهج يعني في السنوات الأخيرة، يعني خمس سنوات الأخيرة في الإرشاد، والحمد لله تأتي ثمارها. فمعظم الطلاب الآن مثلا عندما تخرجوا في السادس الابتدائي قد يتكلمون يعني أكثرهم والحمد لله. و ولذلك نريد أن نشارك هذه الخبرة مع مدارس في تايلاند. فسنقيم إن شاء الله الدورات التدريبية لتعليم منهج تعليم اللغة العربية المؤثرة، ليس فقط لغير الناطقين وإنما لغير الناطقين في بلدان غير عربية، بأن الطلاب لا يسمعون ولا يتكلمون العربية إلى داخل الفصول. ولذلك قمنا بمنهج في بيئة غير عربية في اللغة العربية. وأتمنى أن يكون يعني هذه المشروع القادمة يطور ونأخذ الخبرات ونطور نطورها، سيكون أفضل أفضل فيما بعد إن شاء الله.
โครงการของเราก็คือการ การ ก่อตั้งขึ้นซึ่ง โปรแกรมที่จะฝึกฝนบรรดาครู ให้มีการสอนภาษาอาหรับ และก็เราเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ในด้านนี้นะครับเราเองทางมัดรอซะห์อิรชาดเนี่ยหรือว่าประเทศสิงคโปร์โดยรวมเนี่ยเราก็มีการแต่งหนังสือ สอนภาษาอาหรับสำหรับเด็กเล็กๆแล้วก็ เรารู้สึกว่าเราได้รับความสำเร็จในด้านนี้เราจึงอยากที่จะ เคลื่อนย้ายประสบการณ์หรือว่าถ่ายทอดประสบการณ์ของเราที่มีอยู่เนี่ยให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับ เพื่อที่จะได้มีการเรียนรู้วิธีการสอนภาษาอาหรับให้กับนักศึกษาที่มีอยู่ในสถาบันอัสสลาม ครับ
نحن قمنا بسندها، وأتمنى أن يفيدنا جميعا إن شاء الله، خاصة المسلمين في جنوب شرق آسيا، ليس فقط في تايلاند. إن شاء الله سنشارك هذه الخبرات أيضا في ماليزيا، وأتمنى أن يكون هذه الشبكات كلها نتكافل فيما بيننا، ونجد إن شاء الله ماذا اللغة العربية سيكون لغة يعني محبوبة لدى أبنائها وخاصة أبناء المسلمين إن شاء الله.
ไม่ใช่จำกัดเฉพาะที่อยู่ในไทยแลนด์นะครับ เราเองก็จะนำเสนอประสบการณ์ของเรา หรือว่ามีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันระหว่างประเทศไทยมาเลเซียและก็ประเทศอื่นๆ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าเราอาจจะได้เจอกับพวกท่านอีกครับ
ครับผม ที่ผ่านมาก็เป็นการเสวนานะครับ เกี่ยวกับว่าโครงการโครงการนี้ว่าจะไปแนวทางไหนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะครับชุกรันยาซีลันครับผม สลาม
ทีวีทีวีทีเด็กได้ทำ
ช่วงที่สามเด็กทำพาทัวร์ สนับสนุนโดย สถาบันอินทคณิตล้านนา
สำหรับช่วงเด็กทำพาทัวร์ในวันนี้ ท่านผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่สนใจที่จะส่งไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซียนะครับ จะมีนักเรียนไทยของเราที่นั่น จะนำทุกท่านนะครับ ไปพบกับโรงเรียนของเขา ซึ่งโรงเรียนที่นั่นนะครับ เป็นโรงเรียนที่มีบรรยากาศดีมาก พร้อมทั้ง นักศึกษาหรือว่านักเรียนที่นำเราไปชมโรงเรียนเนี่ยนะครับ จะเล่าถึงประสบการณ์แล้วก็การเตรียมตัว ในการที่จะไปศึกษาต่อ นะครับ ซึ่งโรงเรียนนั้นได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนประจำ หนึ่งพัน ขั้นบันได ทำไมถึงได้รับฉายาเช่นนั้น วันนี้นะครับเราจะไปหาคำตอบกัน ที่โรงเรียนซึ่งอยู่ห่างจากกรุงจาการ์ตาประมาณสองชั่วโมง โรงเรียนนี้ชื่อว่าโรงเรียนอัลกาฟี ติดตามชมได้เลยครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนอันกาฟีนะครับ ก็เดินทางกันมายาวไกลแล้วก็มาถึงตอนนี้ที่โรงเรียนอันกาฟี เวลาในตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็น เจอนักเรียนไทยที่มาเรียนที่นี่นะครับ หลายคนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยว เบื้องต้นก่อนนะครับ ให้น้องๆได้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็ผมครับชื่อมูฮัมหมัดชาริฟเจมิ เอ่อมาจากหัด เอ่ออยู่สายศิลป์ครับผม
ก็ผมชื่อเด็กชายอาริฟินฮายาแวครับ มาจากปัตตานี ก็เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ครับ
ครับเดี๋ยวบังจะให้ น้องนะครับได้ไปแนะนำสถานที่หน่อยนะครับ ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะครับโอเคครับ
งั้นเรากันไปเลยเลยครับ ก็ตอนนี้ครับเอ่อสิ่งเราที่เรากำลังจะไปอยู่ก็เป็นอาคารฝั่งเอ่อมัธยมมัธยมต้นไปดูกันครับ ก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมช่วงเย็นๆเอ่อถ้าที่ไทยเราก็เรียกว่าอะไรลูกเสือฮะที่นี่เขาเรียกว่าปัสกิบรา มันมีกลุ่มสองกลุ่มผู้ชายผู้ชายกลุ่มหนึ่งผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง ครับผม และนี่ก็เอ่อชั้นมัธยมมต้นนะครับมหนึ่งครับจากนี่ไปถึงสุดทางนะครับ ถ้า นี่ก็เป็นเยอะเอ่อเป็นแสงเชียร์ครับเยอะๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเสียงเสียงเชียร์ถ้าบ้านไทยเรา ตรงนี้ถ้าข้างล่างจะเป็นหอฝั่งผู้หญิงครับ ก็วิวก็โอเคดีไหม
โอเคนะโอเคดี
ก็เย็นๆก็เด็กๆผู้หญิงเห็นน้องเขาว่าจะมีบางกลุ่มมาอ่านหนังสือแถวๆนี้บ้างมาอะไรบ้าง
กิจกรรมนี้ทำกันทุกคนไหมหรือว่าเฉพาะเป็นกลุ่ม
เออมันแล้วแต่มันเป็นชมรมครับ มันจะมีบาสเกตมีฟุตบอลมีอะไรมีนู่นมีนี่ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชมรมที่ที่นี่เขาตั้งให้มาว่าเออเราจะเข้าส่วนไหนดี
เพราะว่าไม่ได้ทำทุกคน
ก็ไม่ไม่ได้ทำทุกคนครับ อันนี้เอ่อลูกเสือมีทุกคนเอ่อมีตอนมีเฉพาะมีตอนเฉพาะวันเสาร์ตอนเที่ยงแต่ว่ากลุ่มที่พวกเราได้เห็นเมื่อกี้นี่คือเขาทำเพื่อเป็นการแข่งขันฝึกซ้อมกัน
แล้วอย่างไม่ที่เขาบอกว่าทำทุกตอนเช้าวันจันทร์
ทุกตอนเช้าวันจันทร์
ไม่ที่วันจันทร์อ่ะที่ทำวันจันทร์อ่ะ
อ๋อเหมือนบ้านเราก็เคารพธงชาติที่นี่ไม่เคารพธงชาติเขาไม่ไม่ได้ทำทุกอาทิตย์นะครับเขาทำสองอาทิตย์ครั้ง
สองอาทิตย์ครั้ง
ใช่ครับ
ทำเฉพาะวันจันทร์นั่นเหรอ
แต่ วันจันทร์ครับผม ก็ดูอลังการดีเขาทำดูมีระเบียบเรียบร้อย
แล้วการเข้าแถวเคารพนี่ธงชาตินี่ต้องมาทุกคนไหม
ก็ต้องทุกคนครับ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นอาคารของมัธยมมต้นมุสลิมะหรือมุสลิมีเนี่ย
ใช่ครับ มุสลิมผู้หญิงอะไร
ผู้หญิงมุสลิมะ
ผู้หญิงมุสลิมครับผมอ่านี่นี่เฉพาะมต้นครับมปลายจะอยู่ฝั่งข้างบน
อ๋อเฉพาะ ผู้หญิงทั้งหมด อ๋อของผู้หญิงทั้งหมด
ครับผม หลังจากเอ่อเตโออะไรเขาเรียกห้องกิจการ
แล้ว
ลงมานี่เป็นของฝั่งผู้หญิงหมดเลย
อืม อืม
ถ้าจากข้างบนเนี่ยของผู้ชายครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งของผู้ชายบ้างนะ
โอเคได้ครับ ก็
อ่า ครับแล้วกิจกรรมตอนเย็นๆนี่มีอะไรมั่งอะฮะ
ก็เอ่อหลังจากละหมาดอาซานะครับเขาก็จะให้นักเรียนทุกคนเปิดโอกาสให้เอ่อออกกำลังกายตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นแค่ชั่วโมงเดียวหลังจากห้าโมงเย็นก็เขาก็จะให้เตรียมตัวกินข้าวอาบน้ำแล้วก็ละหมาดมักริบที่มัสยิดครับผม
แสดงว่าเรามีเวลาพักผ่อนแค่ช่วงเย็นหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับแค่ช่วงเย็นหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเป็นมต้นที่นี่เขาจะเรียนแค่ถึงเที่ยงเอง เพราะว่าแล้วก็ม เรียนเอ่อเรียนแค่ เรียนเริ่มเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึง
เจ็ดโมงเช้านี่พร้อมกันทั้งม
ถึงเที่ยง ใช่
มต้นมปลาย
ทั้งมต้นมปลายมต้นเรียนแค่ถึงเที่ยงแต่ว่าถ้ามปลายก็จะมีบางเวลาบางวันที่ว่าเริ่มตั้งแต่เอ่อหลังจากละหมาดดูรีเสร็จก็เรียนถึงสี่โมงแค่สามวันวันหนึ่งก็เรียนแค่เอ่ออาทิตย์หนึ่งเรียนหกวันวันอาทิตย์หยุดแค่วันเดียวครับผม
มปลายเรียนหนักเหมือนกันนะ
ก็ถ้ามปลายคิดแล้วก็เหมือนมันบ้านบ้านเราแต่ถ้ามต้นก็สบายที่นี่เรียนแค่ถึงเที่ยงเอง
แล้วเขามีพวกติวเตอร์อะไรไหมฮะ
ติวเตอร์ครับผมว่าที่นี่ไม่มีนะเพราะว่าเด็กๆหลังจากเรียนเสร็จก็ตอนกลางคืนเขาก็มีการเรียนด้วยตัวเองครับ คืออ่านหนังสือทุกคนคือจะมีอาจารย์คุมแต่ละขอว่าเออช่วงเวลานี้ช่วงหลังจากอิชาถึงสิบโมงเอ่อถึงสี่ทุ่มต้องอ่านหนังสือนะห้ามเล่นห้ามนู้นห้ามนี้เขาจะมีคุมไว้
แล้วอนาคตของเพื่อนๆเนี่ยที่วาดกันไว้ว่าอยากจะเป็นอะไร คุยคุยคุยกันบ้างเนี่ยฮะ
ผมก็คุยๆนะเห็นเอ่ออย่างเช่นเมื่อกี้ที่ชื่อนาวีเขาก็ เห็นเขาเคยเล่าให้ผมฟังว่าเขาจะให้อะไรนะเขาจะอยู่ที่นี่เขาจะเรียนมหาลัยที่นี่แล้วก็จะเปิดธุรกิจเพราะว่าพ่อแม่เขาก็ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าพ่อแม่เขาเปิดธุรกิจอะไรคืออยากจะให้ export มา import เข้าต่างประเทศหรือ export ต่างประเทศใช่เอาของที่บ้านแล้วมาลงลงที่นี่ ส่วนผมก็อินชาอัลลอฮ์อยากจะเป็นทูตเหมือนกันนะ
เป็นได้เป็นได้
อามีนอามีน ครับผม
เป็นได้เป็นได้อินชาอัลลอฮ์นะแล้วก็ช่วยขอดูอาเอาละทีนี้เมื่อกี้บังก็มาสังเกตการดูน้องๆเขาเล่นบาสกันตรงนี้
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีไม่ทราบว่าหอพักนี่เขาแบ่งกันยังไงฮะ
เอ่อ หอพักจะมีทั้งหมดเอ่อห้าห้าหอพักนะครับก็จะฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นคอลิส ทางนั้นที่ผมชี้คือคอลิสคือฝั่งขวานี่คืออัมซะ ส่วนข้างบนเอ่อที่ตางทางเข้ามันจะมีฝั่งขวามือครับนี่คืออุมัร อุมัรอะ แล้วก็ฝั่งทางโน้นนะครับตรงข้างในเลยมีอาลีอุสมานแล้วก็อุซัยเอ้ยมีทั้งหมดหกครับผม แล้วก็
แล้วเขาแบ่งยังไงฮะ หอเด็กเฉพาะมอต้นก็พักเฉพาะมอต้นเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กเก่าเด็กเก่าอย่างเงี้ยป่ะ
อ๋อใช่ เออก็ม มต้นมต้นมหนึ่งเนี่ยจะพักอยู่ฝั่งโน้นครับอาลีกับอุสมานแล้วก็ถ้าเกิดมปลายเนี่ยจะพักมปลายมสี่จะพักที่คอลิดกับอัมซะ ส่วนมห้าเอ่อเป็นที่เฉพาะเลยครับที่อุไซเพราะว่ามห้าทุกคนนี้ต้องเป็นสภานักเรียนนะ ใช่
ต้องเป็นทุกคน
ต้องเป็นทุกคน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเออพอดีมาติดใจเรื่องสภานักเรียนนะ พอดีที่โรงเรียนก็ทำอยู่ที่นี่ระบบสภานักเรียนเป็นไงบ้าง
คือเรามันจะมีแบ่งเป็นหน่วยๆครับคือแบ่งฝ่ายภาษาฝ่ายกีฬาฝ่ายเอ่อความตรงต่อเวลาความสะอาดแล้วก็ของรายวันอย่างผมเนี่ยผมอยู่ในฝ่ายกีฬาคือเราจะจัดตารางตารางว่าเออมันทั้งหมดมีอยู่สามสามสามสนามใช่ไหมครับคือสนามไหนสนามไหนของวันไหนเอ่อนักเรียนมไหนเล่นสนามนี้นักเรียนมไหนเล่นสนามนี้แบบนั้นนะครับ
โอ้ย เออฝ่ายตรงเรียน
เออก็อย่างนี้ครับที่หลังจากเอ่อหลังจากเรามาเออหลังจากเล่นกีฬาซ้อมออกกำลังกายเสร็จถึงห้าโมงใช่ไหมครับเราจะมีจำกัดเอ่อจำกัดเวลาว่าจากห้าโมงเอ้ยจากห้าโมงครึ่งเนี่ย ถือว่าสายแล้วนะทุกคนต้องอยู่ที่มัสยิดถ้าเกิดว่ามีถ้าเกิดว่ามีคนสายเนี่ยก็จะจะทำโทษ อ่าใช่ครับส่วนฝ่ายภาษาก็เราก็จะอ่าฝั่งเพื่อนผมเขาจะออกแบบนโยบายเกี่ยวกับ เอ่อหลังหลังจากหลังจากละหมาดเอ่ออัซัรคือเราต้องพูดภาษาอังกฤษกันหรือว่าภาษาอาหรับ ครับผม
โอเคงั้นแสดงว่านักเรียนนี่มีบทบาทในการกำหนดเยอะมาก
ใช่
แล้วครูอะครับอยู่อยู่ในส่วนไหนครูจะเข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนไหน
ครูเหรอครับผมว่าครูแค่เขาแค่มีหน้าที่มาสอนในรายวันแค่นั้นเองคือคือหลังจากนั้นเขาก็ให้การบ้านที่นี่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถ้าที่ไทยก็ คือที่ไทยผมรู้สึกว่าอาจารย์เขาจะให้เด็กไปหาความรู้เอาเอง แล้วก็ให้เด็ก ฝึกด้วยตัวเองทั้งทั้งที่ว่าเหมือนโยนคนว่ายน้ำไม่เป็นไปลงในสระอะไรแต่ถ้าที่นี่เขาจะสอนทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็ให้การบ้านนิดๆว่าเออคือข้อนี้ถ้าแบบให้การบ้านไปทบทวนนะครับ ใช่
โอเคนี่ที่นี่เด็กอ่านักเรียนนี่เป็นหอเป็นเด็กนักเรียนหอพักทั้งหมดหรือเปล่า
ใช่ครับทั้งหมดคนที่เข้ามาที่นี่คือต้องอยู่หอพักทั้งหมดมีไม่เออคืออะไรไม่อนุญาตให้ไปพักที่บ้าน
ทีวี ทีวีที่เด็กได้ทำ
ครับ ก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ นะครับรายการ ThamTV ทีวีที่เด็กได้ทำเนี่ยนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมมีสิ่งดีๆที่จะมาเสนอให้กับน้องๆนะครับก็คือเราจะมีกิจกรรมนะครับให้น้องๆได้ร่วมกิจกรรมโดยการแค่พูดคำว่า ThamTV ทีวีที่เด็กได้ทำ ถ่ายเป็นวิดีโอคลิปนะครับแล้วก็อัปโหลด หรือว่าส่งลิงก์มายังหน้าเพจของรายการ ThamTV เพื่อที่ว่าเราจะได้นำ วิดีโอคลิปที่น้องๆส่งมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการ ThamTV นะครับและอย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสามารถที่จะเข้าไป ดูรายการย้อนหลัง แล้วก็ พร้อมทั้งติชมรายการได้ทาง เพจ ThamTV นะครับ Facebook slash ThamTV นะครับเข้าไปร่วมชมได้เลยนะครับครับสำหรับในเทปหน้ารายการ ThamTV ของเราจะติดตามโรงเรียนเครือข่ายบูรณาการ อิสลามอันดามัน ไปเปิดโลกการศึกษาในประเทศอินโดนีเซีย อย่าลืมที่จะต้องติดตามชมให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Why must children cry all lonely in the night when we can help them smile together?